มาแล้วครับกับกฎหมาย PDPA เห็นไหมครับ ถุงใส่ขนมโตเกียว เคสนี้โดนปรับอ่วมเลยครับ กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ จากการตรวจสอบพบว่าโรงพยาบาลเอกชนดังในอุบลราชธานี ได้ทำสัญญากับกิจการ ให้ทำหน้าที่ทำลายเอกสารเวชระเบียน แต่ไม่ได้มีการติดตามทำให้เอกสารรั่วไหลกว่า หนึ่งพัน ฉบับ ในส่วนของเอกชน บุคคลธรรมดา ผู้รับจ้างทำลายเอกสาร ก็ได้นำเวชระเบียนที่ได้รับจากโรงพยาบาลกลับไป โดยไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ตกลงกันไว้ครับ เหตุการณ์นี้แบ่งการลงโทษออกเป็น สอง กรณี บทลงโทษที่ หนึ่ง โรงพยาบาลในฐานะของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล Data Controller ถูกลงโทษปรับ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาท บทลงโทษที่ สอง บุคคลธรรมดา ในฐานะผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล Data Processor ถูกลงโทษปรับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท รวมมูลค่าการลงโทษปรับทางปกครองกว่า หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท จากเหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า PDPA เอาจริงกับทุกภาคส่วนแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน หากยังละเลยการปฏิบัติตามกฎหมายครับ